สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมเบิ้มปรีชา Channel นะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราได้มีภาพบรรยากาศงาน TGS นะครับก็คืองาน Thailand Game Show นะครับที่จัดไปเมื่อศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ไม่ได้ไปนะครับทางผมก็มีภาพบรรยากาศภายในงานเล็กๆน้อยๆนะครับที่ถ่ายไว้นะครับเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผมและผมก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับเสียงพูดของผมในคลิปบางจังหวะนะครับมันจะไม่ค่อยได้ยินนะเพราะเสียงในงานมันดังมากเลยนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากให้ผมมีอุปกรณ์ดีๆนะครับในการอัดคลิปอัดเสียงก็สามารถสนับสนุนผมได้นะครับสำหรับคนที่มีงบประมาณนะครับอยากช่วยผมก็สามารถกด Super Thanks นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครที่ งบน้อยนะครับก็แค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับและที่สำคัญนะครับผมต้องขอบคุณทาง itemania นะครับสำหรับงานทัวร์ Thailand Game Show ทริปนี้นะครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีของเรานั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดใครได้ไปนะครับก็ทางบูธ itemania นะครับก็จะมีกิจกรรมให้เราเล่นนะครับจะมีของรางวัลแจกเยอะแยะมากมายเลยนะครับทาง itemania นะครับก็จะเป็นเว็บเติมเกมซื้อขาย ID ตัวละครและอื่นๆอีกมากมายนะครับก็เป็นเว็บที่ปลอดภัย 100% นะครับไม่มีการโดนแฮ็กหรือว่าโดนแบนแน่นอนนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปเลยครับแต่ว่าก่อนที่จะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมโอเคครับถ้าเกิดว่าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปเลยครับจัดไป
อันนี้ทิ้งแล้ว ครับ
ไม่แต่มันไม่มี
ตอนนี้ก็ เป็น แข่งขันกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่น้องปุ๊กแล้วก็น้องเควินเป็นผู้ชนะ เป็นยังไงบ้างไหนพูดถึงความรู้สึก ไม่ปกติแล้วเราไม่ได้เป็นคนขับรถนะคะเพราะว่าเราเป็นคนขับให้ เออ อันนี้ขิงกว่า ไม่อาย ไปเล่น มาค่ะมาเอาของรางวัลมา เดี๋ยวให้ของ BMM เป็นคนมอบของรางวัลให้กับทั้งสองคนนี้เลยนะคะ เอาจริงนะเมื่อกี้ไม่ได้ขิงผู้เข้าแข่งขันหรอกขิงเราเนี่ยแหละเป็นคนขับให้นั่ง รับของรางวัลแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปกันเลยนะคะ นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวทุกคนที่อยู่ด้านหน้าเวทีตอนนี้นะคะ ใครอยากเล่นเกม Forza Motorsport เดี๋ยวอยู่รอได้เลยค่ะ เรามีของรางวัลแจกต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาบอกกติกากันแต่ว่าเดี๋ยวเราขอถ่ายรูป ของที่ระลึกนะคะแล้วก็ของรางวัลให้กับผู้เข้าแข่งขันนิดนึง จะโยนลงกระป๋องก็ได้หรือว่าจะโยนลงถุงก็ได้ แล้วแต่เราจะโยนเลยเอายังไงก็ได้ให้เข้ากระป๋องแต่ว่าตอนนี้ปัญหาคือมันไม่เข้า ปัญหาตอนนี้คือมันไม่เข้า ยังไม่ได้ อ่ะ อุ้ยทำไมหัวเราะเพื่อนเสียงดังขนาดนั้นน่ะ โอเค ต้องเข้าลูกนึงก็ได้แล้ว ลูกนึงก็ได้แล้วค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้าไม่เข้าด้วยใช่ไหมไปทั้งคู่เลย เดี๋ยวหาคนใหม่ ใจเย็นๆ ขอลูกเดียวขอลูกเดียวขอลูกเดียวได้ไหมลูกเดียวก็ไม่ให้ไปทั้งลูก ลูกเดียวก็ไม่ให้ ใจร้ายมาก อ่ะตอนนี้ได้มาแล้วหนึ่งคนนะคะ ข้างหลังรอก่อนยังมีโอกาสอยู่ อ่ะใครก่อนตกลงกันเลยค่ะ รอบนี้ CP Easy Snake แจกเป็นบัตรเงินสดจาก True Money 150 บาทสำหรับผู้ที่ชนะในเกมนี้นะคะ ซึ่งกิจกรรมแบบนี้จะจัดขึ้นในทุกๆวันนะคะ ก็สามารถมาร่วมกิจกรรมได้ทุกรอบของการประชาสัมพันธ์นะคะ เรามีแจกตลอดเลยสำหรับลูกค้าที่มีบัตรเล่นเกม ไม่ต้องมาเล่นเกมแบบนี้ต่อแถวก็ได้ค่ะ คุณสามารถนำบัตรเล่นเกมของคุณมาเล่นได้ตลอดแจกบัตรเงินสดจาก True Money 90 บาทตลอดทั้งวันซื้อสินค้าจาก CP 100 บาท เล่นได้ 1 เกมค่ะ ได้ไหมคะมีใครได้ไหมเอ่ย ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยอ่ะขอสักลูกได้ไหมคะ เบาเบา เบาเบาๆสิเออใจเย็นๆเออ ไม่ได้ เนี่ยรู้เลยว่ามาด้วยกัน รู้เลยว่ามาด้วยกัน อ่ะพอหวังถึงบ้านแล้วแหละ อันนี้แข่งจับคู่กับใครคะ จับคู่กับโอเค รอแป๊บนึงเอาเข้าหน่อยเร็ว อะยัง
อันนี้ให้ทำอะไรครับ อ๋อเอาอันนี้ก็ได้ขอบคุณครับ คนก็เริ่มมาเยอะแล้วนะครับจังหวะนี้ ของรางวัล
อันนี้คือของรางวัลทั้งหมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ แล้วก็มี Samsung Galaxy Z Flip
คือรางวัลใหญ่
รางวัลใหญ่
มีอันเดียว
เดียว
อยู่อันไหนอยู่กล่องไหนดีกว่า
ไม่บอกต้องเล่น
โอ้ อันนี้คืออะไรครับอันนี้คืออะไร
อันนี้อัลบั้ม NewJeans ค่ะ
ขอดูเลยครับ ผมเชิญได้ไหมสองอันแรกอันหนึ่งอ่ะ
ไม่ได้ ต้องเล่นใหม่จนกว่าจะได้
เฮ้ยได้ ผมอยากได้อันนี้คุณผู้ชมเห็นไหม
ต้องถ่ายรูป
ผมไปเอาราคาตัวพอนี้ดีกว่า3 วันใช่ไหมฮะ เปิดถึงวันสุดท้ายใช่ไหมครับวันที่3ถึงวันไหนครับคุณรู้ไหม
อ๋ออีก3 วัน
อ๋อวันนี้ก็ มาเลย
3 วันเลย
อ๋อโอเคครับ เปิด3 วันเปิด3 วันนะครับก็ใครแวะมาก็มาได้นะแต่ผมอยู่แค่วันนี้วันเดียวนะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นคนอื่นมานะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็น กิจกรรมทั่วไปนะครับส่วนอันนี้ก็คือที่แจ่มสุดของบูธนะครับคือสาวๆเราคุณผู้ชม รอบๆก็จะมีเนี่ยครับมีพวกขนมปัง ฟาร์มเฮาส์ นี่ครับขนมปัง เป็นเบอร์เกอร์นะ ถ้าเกิดหิวก็ไม่ต้องกลัว ที่นี่เพียบ นี่ครับแล้วก็มีข้างหลังก็จะเป็นพวกบูธต่างๆ เยอะแยะนะครับ ตอนนี้ก็เป็นกิจกรรมไม่ได้ถึงวันสุดท้ายเลยนะครับใครมาเล่นก็ นี่ครับรางวัลเยอะมากนะครับก็จะเป็น นี่ครับโทรศัพท์แล้วก็พวกของพวกนี้นะจะมีตรงนี้เป็นถ่ายรูป ตอนแรกถ้าเกิดว่าเราร่วมกิจกรรมอ่ะเราจะได้ เหรียญนะครับในการหมุนกาชาปอง1 เหรียญ ได้แค่1 เหรียญนะแล้วถ้าเกิดว่าใครมาถ่ายรูปตรงนี้แล้วก็โพสต์ในโซเชียล Facebook หรือ Instagram ก็ได้นะครับก็จะได้อีก1 เหรียญในการไปส่งตู้นู้น นะครับ ก็รางวัลก็มีเยอะนะอันนี้เป็นรางวัลจะอยู่บนโต๊ะนี้พวกรางวัล แล้วก็อันนี้ เป็นรางวัลใหญ่ ล้อเล่นครับรางวัลใหญ่เป็นไอ้นี่ นี่ครับรางวัลใหญ่ Galaxy Flip 5นั่นพับได้นะอันนี้คือรางวัลใหญ่นะครับ หนึ่งสองครับ พี่ลูกครับ หนึ่งสอง อ๋ออีกรูปหนึ่งได้ หนึ่งสองครับ